สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม วันนี้ผมได้คางกบพัทลุงมาสวยมาก สวยแบบวัวตายควายล้มมากและก็กำลังมีช่อดอกเล็กออกมาแบบนี้และเป็นต้นใหญ่มีกอแบบนี้เลยเป็นกอต้นหนึ่งมีสองสามยอดแบบนี้เลยนะครับผมหรือจะเป็นต้นที่มีกอแบบนี้เลย เป็นกอแบบเนี่ยพรึบขึ้นมาแบบเนี้ย คือสวยหมดเลยครับสวยมากๆเลย ยอมรับว่าได้ไม้เซตนี้มาสวยมาก สวยอลังการทุกอันเลยค่ะ กอหนึ่งสี่ห้ายอดเลยก็มีแบบนี้กอหนึ่งแบบสี่ห้าร้อยก็คือคุ้มแล้วครับได้ไปเป็นกอเลยอ่ะ เนี่ยกอแบบมาหือมาเลยเนี่ยครับ งานกออันนี้เป็นงานกอนะครับ คือสวยแบบอลังการมากคางกบพัทลุงนะครับผมเนี่ยดอกจะเป็นแบบนี้ เนี่ยรูปดอกดอกก็กำลังออกแล้วอันนี้จะเป็นตะกร้าที่เป็นที่มีเซตที่กำลังออกไปได้ชมดอกเลย เนี่ยครับ ไม้ได้เยอะและรากสมบูรณ์มากนะครับผม แล้วเป็นไม้กอใหญ่แบบมาฮือมาแบบนี้ก็มีเนี่ยพรึบเลยแล้วดอกก็กำลังจะออกเต็มเลยครับเนี่ย ดูกอนี้ กอนี้มีประมาณยี่สิบยอดนี่แหละ เนี่ย กอนี้ก็สวยมาก สวยแบบ สวยแบบสะใจอ่ะ สวยแบบสวยเลยนะฮะเนี่ย กอแบบนี้ผมก็จะนับยอดเลยนะครับ ครับนี่ สำหรับใครที่อยากได้รองเท้านารีคางกบพัทลุงนะครับผมผมจะมีจัดจำหน่ายนะวันนี้มาให้ราคาสวัสดีปีใหม่ไทยเลย นะครับ จัดเป็นชุดเล็กแบบนี้อันนี้คือหนึ่งต้นแบบนี้ก็คือหนึ่งต้นนะครับผมชุดเล็กผมจัดห้าต้นขอ ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งหนึ่งสองแบบนี้ สองอุ้ยอันนี้สวยมากอ่ะสาม สี่แบบนี้ นี่คือห้าต้นแบบนี้เราจัดให้ไปแบบนี้คุณได้ไปเห็นดอกแน่นอนเพราะไม้มาจากภาคใต้ประเทศไทยเราไม้ไม่ช้ำแน่นอนนะครับผมก็คือเอาไปไม่ฟื้นตัวเร็วแน่นอนนะครับผมตัวนี้แบบนี้ชุดเล็กห้าต้นนะครับผมห้าต้น ผมขายห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งชุดใหญ่ผมจะให้สิบสองต้นสิบสองต้น หนึ่งพัน บาทรวมส่งส่งฟรีนะครับผมใครสนใจคางกบพัทลุงสวยๆแบบนี้เลยนะฮะสวยทุกตะกร้าแยกไว้คือสวยหมดคือไม้มาเยอะและสวยมากนะครับผมเอาไปปลูกแป๊บเดียวฟื้นคือไม้แบบสวยอลังการมากๆผมจะบอกเลยนะครับผมใครสนใจไม้เซตนี้นะคางกบพัทลุงตัวนี้เลยโทรมาแอดไลน์มาสอบถามเรามาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้ เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด กำลังแทงช่อดอกสวยเลย และไม้ต้นใหญ่มาสมบูรณ์สวยรากแน่น ชุดเล็ก ห้า ต้นนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง มีบริการเก็บปลายทางทั้งหมดนะครับผมเรามีบริการเก็บปลายทางทั้งหมด ดูสิเป็นกอมาเป็นยวงเลยสวยมาก ชุดนี้ผมจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะฮะสวยแบบสวยแบบสะใจวัวตายควายล้มเลยไม่เคยได้ไม้รองเท้านารีสวยและสดขนาดนี้นะครับผม อันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆ เอาไปก็คือแบบได้ชมดอกเลยฟื้นเลยนะครับผม เนี่ยดูดอก จูมดอกนะฮะ ดูเลย ชุดเล็ก ห้า ต้น ห้าร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งชุดใหญ่ สิบสอง ต้น นะฮะ สิบ แถม สอง เพียง หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับผม ใครรับ สอง ชุดใหญ่ ผมแถมชุดเล็กให้อีก หนึ่ง ชุดเลยอ่ะโปรโมชั่นวันนี้นะฮะใครรับชุดใหญ่ สอง ชุด ผมจะแถมชุดเล็กให้อีกเลย หนึ่ง ชุดนะครับผม ใครรับชุดใหญ่ สี่ ชุดขึ้น ผมจะแถมชุดเล็กให้อีกไปเลย สอง ชุดนะครับผมก็คือเหมือนซื้อสองอ่าเหมือนซื้อ สอง ชุดใหญ่ได้ชุดเล็กฟรี หนึ่ง ชุดนะครับผม ใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยนะ รองเท้านารีคางกบพัทลุงคางกบใต้ทนแดดทนฝนกำลังแทงช่อดอก <coughs> ต้นใหญ่สวยอลังการมากรอบนี้ <coughs> ขอโทษครับงานกอก็มีอลังการสวยสะใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ